กลับมาอยู่กับผมแมทธิวที่ช่อง8มวยไทย Super Champ ครับคู่ 6 ของเราแน่นอนครับเป็นคู่เอกร่วม ตอนนี้สกอร์ทีมของเรานะฮะเสมอเท่ากันอยู่ที่ 3 คะแนนต่อ 3 นะเพราะฉะนั้นคะแนนต่อไปนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะฮะเงินรางวัลพิเศษของเราก็ยังอยู่ครับจากผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม Revive นะฮะแค่ทำให้คู่ต่อสู้มีแผลแตกได้ก็จะรับเงินรางวัลตรงนี้ไปรวมไปถึงเงินพิเศษจากเครื่องดื่มสปอนเซอร์ 10,000 บาทสำหรับ Fight of the Night คู่มวยที่มันที่สุดของค่ำคืนนี้จะเป็นใครรอติดตามครับ Ladies and gentlemen, we are now to fight number 6 in the 70 kilogram division. Our first fighter from the blue corner, 20 years of age, with 40 fights and 32 wins, representing Iran. Give it up for Reza Ahmadinejad. อายุ 20 ปีครับจากประเทศอิหร่าน เรซา อามัดเนซา และคู่ชกของเขาวันนี้ครับมุมแดงจากบุรีรัมย์ประเทศไทยครับอายุ 20 ปีเท่ากันเลยชกมาแล้ว 69 ไฟต์ชนะ 51 และเสมอ 2 ไฟต์ ขอเสียงปรบมือให้ยอดดีเซล ลูกเจ้าแม่ไทรทอง from Thailand สูงยาวเขาดีแน่นอนครับอายุ 20 ปี 20 years of age from Buriram, Thailand. This is Yod Diesel ลูกเจ้าแม่ไทรทอง ขอเชิญกรรมการบนเวทีครับ คุณพงศักดิ์แต่ละม่อม
มาถึงคู่เอกร่วมในวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก 70 กิโลกรัมครับ ศึกมวยไทยยกทีมปะทะมวยอิหร่านครับมุมแดงยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไทรทองพบกับเรซ่าอามัดเนซัตมุมน้ำเงินจากประเทศอิหร่านครับ
แม่กว่าจะตีตื้นได้นี่เล่นเอาทีมงานกองเชียร์นี่ลุ้นกันหัวใจแทบวายครับ คู่นี้ 70 กิโลกรัมครับ 20 ปีครับจากบุรีรัมย์182 เซนติเมตร 69 ครั้งชนะ 51 แพ้ 16 เสมอ 2 ครับ ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไทรทอง ค่ายนี้เป็นค่ายเก่าแก่ครับ ในอดีตก็ต้องนึกถึงโคบานเลยครับคุณมารุตครับโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองครับประเภทเจาะขาต่อยหมัดรุนแรงมากครับค่ายนี้
ยอด ส่วนมุมน้ำเงินนะครับเรซ่าอามาเนซาร์ครับ ปัจจุบันอายุ 20 ปีนะครับสูง 178 เซนติเมตรต่อยมา 40 ครั้งชนะ 32 แพ้ 8 ครั้งครับ วันนี้ก็โอ้โหเรียกว่าดุเดือด เข้มข้นมันสะใจจริงๆครับสำหรับมวยไทย Super Champ ในวันนี้ครับมวยไทยยกทีมปะทะมวยอิหร่าน
ก็ยิ่งดึกยิ่งเข้มข้นครับโดยเฉพาะคู่ลึกๆนี่พูดจาฟังภาษาไทยรู้เรื่องครับ อิหร่านรายนี้ เรซ่าอาเมดเนซัสครับจากเควันมวยไทยยิม มาปักหลักฟิตซ้อมอยู่ประเทศไทยและเปิดค่ายเปิดยิม พูดง่ายๆทำมาหากินในเรื่องมวยไทยอยู่ในประเทศไทยนะครับอิหร่านชุดนี้ แต่ละตัวแต่ละรายนี่ไม่ธรรมดาครับอาวุธหนักแรง แม่นานๆเราจะได้เปรียบครับในเรื่องส่วนสูงครับเราสูงไปถึง182เขาแค่178ครับ ขวามือครับดร.ธเนศเศรษฐาวานิชนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านของ ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไทรทอง มุมน้ำเงินนะครับ ขออภัยครับมุมทางอิหร่านนะครับขออภัยครับทางด้านของเรซ่านะครับถอดให้กับเรซ่าครับทางด้านของดร.ธเนศ เศรษฐาวานิชนะครับ
เอาละครับ 3-3 ครับตอนนี้ครับจะใครจะนำเป็น 4-3 ครับ แหมวันนี้ครับนักมวยอิหร่านนี่หล่อเหลาเอาการเลยครับ หน้าตาเกลี้ยงเกลาไม่เหมือนกับนักมวยอิหร่านคนอื่นโอ้โหแต่ว่ารับแข้งขวาของยอดดีเซลเข้าไปแล้วครับ
พูดง่ายๆอิหร่านรายนี้เป็นแล้วครับเป็นแล้วก็นิ่งด้วยครับเรซ่า เคยเห็นฝีไม้ลายมือแล้วครับ เพราะฉะนั้น มีโอกาสจะตีเสมอได้สูงเหมือนกันครับถ้าเราประมาทยอดดีเซล ใครที่เป็นคอมวยต้องนึกถึงโคบานเลยครับ โคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ เคยเตะก้านคอรามอนเดกเกอร์ครับจำได้หรือเปล่า
นี่ถือว่าเป็นนักมวยรุ่นน้องนะครับ แต่ว่าจะหนักเหมือนกับรุ่นพี่ไหม เข้าไปครับวางแข้งซ้าย คู่นี้นักมวยไทยนี่สูงกว่านะครับ เราสูง182ครับ
บนเวที
เรซ่ามาเนซ่า178
พงศักดิ์แป้นละม่อมครับพี่ตู้ครับใช้กรรมการตัวใหญ่ๆเลยครับ70 กิโลกรัมหนักแรงครับนับน็อกมีโอกาสสูง ดูว่าใครน็อกใครครับไทยหรืออิหร่านครับ แล้วดูทักษะการออกอาวุธนะครับแม่อย่างที่เรียนไว้เรซ่า ไม่ธรรมดาครับนิ่งด้วยครับ นี่ครับการออกหมัด ซ้ายเคาะลำตัวขวาจิ้มกระโดงคางครับ แม่เตะเบิ้ลด้วยครับ
โอ้เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ถือว่าค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีครับดูจากการออกอาวุธ
โอ้ ดูแล้วไม่ธรรมดาครับ เราจะมามัวเก่งเก่งกลางๆไม่ได้ครับเก่งเก่งกลางๆไม่ได้ครับยอดดีเซล หลากหลายปรุงแต่งขยันไปเรื่อยนะครับ
มีศอกแจมด้วย
อย่ามาทรงเดียวอย่ามาทรงเดียวครับคุณมารุต
เริ่มจะมีศอกแจมด้วยนะครับทางด้านของยอดดีเซล
แม่ดูครับเตะแล้วพับนะครับเอี้ยวตัวเพื่อจะต่อยหมัดนะครับ แต่ว่าพลังแข้งพลังขาของยอดดีเซลแข็งแรงอยู่ครับ มาแล้วครับผู้ช่วยน้องเดียครับตีสุวรรณ ทีมประกบคู่มวยไม่ยุนหลุดหลังมุมแดง นั่นแหละครับสับศอกแม่ ทำท่าส่ายศีรษะครับ ไม่ทราบว่ามึนจริงหรือว่าเจ็บหรืองงครับอ้าวกระชากล้มลงไป แม่ผ้า
ภาพประเจียดหลุดครับ โอ้ย
โอ้ย เตะเฉียวหัวไปเลยครับ พระเอกหนังฮ่องกงครับเฉียวหัว
ขยับจะออกแข้งครับยังไม่ออกครับอามาเนซาร์อ้าวผลักล้มลงไป
กองเชียร์ชาวอิหร่าน สะใจครับ ยืนชูกำปั้นเลยครับ อ้าวครับบีบหัวใจแล้วนะครับคู่นี้ โอ้โหดูแล้วก้ำกึ่งครับดูแล้วก้ำกึ่งนะครับ ต้องชมเรซ่าครับเป็นมวยเลยครับนิ่งพอสมควรครับ นี่ครับมวยไทยนิ่งๆอย่างนี้ครับไม่ต้องลนลานครับ
แลกยับครับคนละหมัดวางแข้งขวาก่อนหมดยกครับพักกันสักครู่หนึ่ง คู่เอกร่วมในวันนี้นะครับ ยอดดีเซลกับเรซ่าอามัดเนซาร์ วันนี้แฟนๆมวยอิหร่านเนี่ยโอ้โหถือว่ามาเชียร์แน่นขนาดจริงๆครับรวมถึงกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศชาติอื่นด้วยชมภาพช้าครับ
ดูไฮไลท์สวยๆจากช่อง8นะครับ กดหมายเลข27นะครับทุกวันอาทิตย์ 18:20 น.ครับดูครับจังหวะเจาะจังหวะคืนครับ ทักษะการออกหมัดตอกศอกเข้าไปครับ ถือว่าเป็นทักษะที่ถูกต้องนะครับนี่ครับตบแล้วฟันฟันแล้วปัดนะครับ ศาสตร์และศิลป์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแม่สายหน้าแยกเขี้ยวใส่เลยครับ นี่กองเชียร์ของแฟนๆครับ มาลุ้นอยู่ให้กำลังใจขอบสังเวียนครับลุ้นต่อยก2
ยก2ครับ ยอดดีเซลกับเลซ่าอามัดเนซาร์ ยกนี้เดินหน้าเร็วเลยครับทางด้านของยอดดีเซล ใช้หมัดยับนำทางครับ โอ้ยโดนตุ้ยท้องไปทีหนึ่ง
มียางแตกมีโดนน็อกด้วยการกระโดดตีเข่าเข้ากระโดงคาง ครับเดี๋ยวดูคู่นี้แม่แกเชิญชวนเหลือเกินครับ เรซ่าจากอิหร่านอ้าวเชิญชวนต้องจัดให้หน่อยครับยอดดีเซลลูกเจ้าแม่สายทอง ในอดีตแม่โด่งดังก็เป็นต้องนึกถึงโคบานเลยครับ โคบานลูกเจ้าแม่สายทองเตะระเบิดเถิดเทิง
เอาละครับมีศอกมาแล้วครับทางด้านของยอดดีเซล แต่ว่ายังฟันไม่แตกครับถ้าแตกก็รีไวฟ์ก็ให้กับผู้ที่กระทำแตกนะครับเป็นโบนัสพิเศษ โอ้ใช้ช่วงชกครับตอนนี้ครับยอดดีเซลเดินเข้าหาครับใช้หมัดแล้วก็แทงเข่า ก็ต้องแทงให้น่วมครับ
มาแล้วครับน้องเบียร์เกียรติเพชรทิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์โปรโมเตอร์เจ้าประจำอยู่ที่นี่หลังมุมแดง มาลุ้นมาให้กำลังใจลูกทีมแล้ว เดินอย่างเดียว ออกอาวุธต้องเข้าเป้าด้วยนะครับอย่าไปออกพร่ำเพรื่อครับ ออกพร่ำเพรื่อไม่เข้าเป้านี่ไม่มีคะแนนครับ เปลืองพละกำลัง เรซ่าหันมองพี่เลี้ยงแล้วโดนบทด้วยเข่าเอาไงดีลูกพี่
โอ้ไม่ต้องเอาไงแล้วครับก็ต้องออกอาวุธสู้แล้วครับอย่างนี้หันดีหันขวางแล้วครับเมื่อสักครู่ยังเชิญชวนอยู่ตอนนี้โอ้โดนหมัดหน้าหงายไปหมดครับ ทางด้านของยอดดีเซลพยายามคว้าแทงเข่าฟันศอก
อ้าวแม่ทำปากจูเป็นหมูทองไม่ได้ทำเป็นปากจูหมูทองอ้าวครับหมูเดือดแล้ววิ่งตามหมัดลอยตามชุดอีกทีหนึ่ง สวยงามจริงๆครับดอกนี้เข่าลอยครับนั่นครับน้องเดียสะใจแล้วครับโปรโมเตอร์ตีสุวรรณ
โอ้
ทีมงานมาลุ้นมาเชียร์หลังมุมแดง
ชุดนี้ดีงามพระราม8จริงๆครับทางด้านของยอดดีเซลขวามาแทง เริ่มจะออกชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับคีบแล้วต้องรีบเสียบนะครับที่นี่ ไม่ให้คีบนานครับ ไม่ให้คีบนานครับทีสองทีนี้แยกเลยนะครับ เพื่อให้เกมนั้นไหลลื่น ไหลลื่น ลื่นไม่ลื่นไหลไม่ไหลครับอ้าว รีไว้ยังไม่ได้แจกวันนี้ยังไม่สบายใจครับ ยังไม่ได้แจกยังไม่สบายใจครับ แตกไม่แตกแตกไม่แตกมาลุ้น
โอ้ดูครับตอนนี้ครับทางด้านของยอดดีเซลเริ่มบทเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ เรซ่าตอนนี้เริ่มจะซ่าไม่ออกแล้ว แข็งใจวางแข้งขวาอัปเปอร์คัตต้องระวังครับลูกนี้โอ้โห
มีเติมมีเติมครับมีเติมโชคดีครับโชคดีว่าไม่โดนกระดงคาง ต้องระวังครับหัวใจต้องรอด้วยบนเวที
โหตอนนี้ครับไปไหนไปด้วยเลยครับยอดดีเซลเรซ่าไปไหนที่นั่นมียอดดีเซลครับหมดยกที่ 2ยกที่2รับเยอะเลยนะครับเรซ่ามาเนซัสนักมวยจากอิหร่านครับ
ละครับ
ในขณะพี่คนนี้ครับผู้มีแต่ให้ครับยอดดีเซลให้ไปเยอะแยะเลยครับนับแทบไม่หวาดไม่ไหวไปดูภาพช้ากันครับ
ให้แล้วต้องให้เข้าเป้าด้วยนะครับ เอาแบบเน้นๆลูกนี้ครับโอ้ยครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ ซัดเข้าไปเต็มชายโครงครับจิ้มหมัด โดนฮุกซ้ายสวนเหมือนกันเสียบดอกนี้ พยายามจะสู้ในเหมือนกันครับทางด้านของเรซ่า แม่ไม่ทราบว่าขวัญใจของใครนะครับกระโดดตัวลอยเลยครับ ทีมงานบอกว่าเป็นขวัญใจของชาวอิหร่านครับ แม่ถ้าเป็นขวัญใจของยอดดีเซลแล้วต้องอิจฉาเลยครับหน้าตายอดดีเซลมีพลังรักขนาดนี้ นี่ครับชาวต่างชาติล้นหลามนะครับที่สนามมวยชั่วคราวแห่งนี้ครับถนนพระอาทิตย์ ว่ากันต่อครับคุณมรุต
เอาละครับ ยกที่3ครับ ยังเหมือนเดิมครับยอดดีเซลเดินจ่ายเดินแจกครับ ในขณะที่เรซ่าครับพยายามจะเด้งเข่าคืนเหมือนกัน ใครจะได้แต้มนำนะครับเป็น 4-3 ครับ อ้าวลูกนี้เสียหลักล้มลงไปเอง
นานๆจะเห็นนักมวยอายุน้อยๆนะครับ20 ปีจากบุรีรัมย์สูงไปถึง182 เซนติเมตร เอาไว้รองรับชาวต่างชาติสบายๆครับ ต่อยอดโกอินเตอร์ได้เลยนะครับทางช่อง8ปังเข้าไป ต้องให้หนักให้แม่นกว่านี้อัดเข้าไป อัดเข้าไปครับ ปีหมูทองครับออกสตาร์ทดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
โอ้ แข้งขวานี่ฟาดไปฟาดไปดังเพี้ยเพี้ยเลยนะครับ ทางด้านของยอดดีเซล เปลี่ยนมาเล่นหมัดบ้าง
แม่เรซ่าก็แข็งแกร่งเหลือเกินครับ โดนไปหลายขนาดนะครับ ผิวขาวๆตอนนี้กลายเป็นสีชมพูไปแล้วครับ
ชมพูนี่ไม่ได้เลือดฝาดนะครับ แข่งของทางด้านยอดดีเซลทั้งนั้นครับ
นี่ครับ ผิวเปลี่ยนสีได้ครับไม่ต้องไปถึงเกาหลีครับมาที่ช่อง8นี่แหละครับ เตะสองชั้นแม่เกือบไปครับ หมุนตัวเตะครับเกือบไปเอ้าคืนครับยอดดีเซล
โอ้โหโดนไปถอนหายใจเฮือกเลยครับลูกนี้ ทางด้านของเรซ่ายอดดีเซลแจกอะไรต่อครับทายใจกันดูครับวางแข้งขวา กรรมการแยกออกมา
หลุดแม่หลุดไม่ได้ครับเติมเต็มครับต้องเติมเต็ม น้องเดียยิ้มย่องผ่องใสเลยครับ โปรโมเตอร์วันนี้ ถือว่าเป็นการสร้างสีสันครับมวยยกทีมโอ้โห ดีไม่ลอยหลุดมาทับผู้บรรยายนะครับ พี่ตู่พงศักดิ์ไปละม่อมเหนื่อยเลยครับกรรมการ นักมวยตัวใหญ่ๆ นี่ครับ3ยกนี่ใครบอกไม่เหนื่อยไม่ใช่นะครับที่นี่เร่งให้ออกอาวุธอย่างเดียวครับ
ออกอาวุธกันตลอดเลยนะครับ3 ยกยกละ3 นาที ไต่หลุดไปครับ แหมแข้งขาแทบจะยกไม่ขึ้นเลยครับทางด้านของเรซ่านักมวยจากอิหร่าน กอดมาก็ยังไม่มีอะไรครับกรรมการพงศักดิ์แยกออกมา
ใส่กันมาเต็มที่ตั้งแต่วินาทีแรกแล้วนะครับ
แห่หักไม่ล้มครับเรซ่า
ก็ถือว่า
โอ้รับแข้งขวาอีกแล้ว
รูปร่างทรงมวยดีเลยครับเรซ่า เป็นมวยครับทักษะการออกหมัดเท้าเข่าศอก พยายามจะฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับยอดดีเซล เอาใจแฟนๆครับเนี่ยครับทิมหมัดแทงซ้ายเข้าไป
โอ้โหเรียกว่าช้ำไปทั้งตัวเลยครับเรซ่าอาหมัดเนซาร์นักมวยจากอิหร่านครับหมดยกสุดท้ายครับ
นี่ครับแสดงสปิริตครับ พุ่งเข้าสวมกอดกันเลยครับแจกรักแจกหัวใจครับ ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วนะครับ เป็นกีฬาของลูกผู้ชายครับ ไม่มีอะไรขุ่นเมืองของใจนะครับข้องใจแล้วนะครับ ไปดูไฮไลท์ครับคุณมรุตครับ
นี่ครับแข้งขวาครับแต่ว่าเรซาเตะตาตัวเองล้มลงไปเองครับ ลูกนี้คนละแข้ง แห่มีจระเข้ฟาดหางนะครับ กระโดดทีบ เจอหมัดของยอดดีเซลสวนลงไป เอาละครับไปพบกับแมทธิวดีนบนเวทีครับใครจะได้แต้มที่4ครับ
นี่ครับโอ้หวานใจของชาวอิหร่านครับชูป้ายเลยครับ หลังผู้บรรยายนี่แหละครับ พบแมทธิวดีนครับเชิญครับ
Please give it up for both of our fighters in fight number 6. มันกันอีกแล้วนะฮะ คู่นี้มีลุ้นจะเป็น Fight of the Night ฮะ จะได้รับเงินรางวัลพิเศษ จากเครื่องดื่มสปอนเซอร์ 10,000 บาทหรือไม่ และคู่นี้ก็ไม่มีใครแตกครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม Revive ก็ไม่ได้แจก เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards and the winner is มุม มุม มุมแดง The red corner takes the win. Yoddiesel Lookjaomaesaithong. And please give it up for Reza from Iran. สนุกกันไปจริงๆ โอ้โห คู่เอกร่วมของเรามักจะเป็นคู่ที่สนุกมากๆเลยวันนี้ ก็ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังตอนนี้ คะแนนของเรานะครับผมประเทศไทยอยู่ที่ 4 แต้มครับ อิหร่านอยู่ที่ 3 คะแนนครับ ตอนนี้ไทยไม่มีแพ้อยู่ที่ว่าจะชนะหรือว่าจะชูถ้วยร่วมกันจะเสมอกันไปในคู่ที่ 7 ต้องรอติดตามในคู่เอก ซึ่งเป็นการพบกันในพิกัดน้ำหนัก 73 กิโลกรัมของอิหร่าน คนนี้สูงยาวแข็งแรงมากๆ เราเจอกันบ่อยๆ คนนี้นะฮะ และไทยของเราซึ่งเป็นแชมป์หลายเวที จะเป็นอย่างไรบ้างต้องรอดูติดตามในคู่เอกของเรา แต่ตอนนี้ขอเชิญชมข่าวในพระราชสำนักครับ
มวยไทย Super Champ.